สวัสดีครับทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่ BeeLamsingTV นะครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับหลายคนบอกว่าช่วงหลังเนี่ยไม่ได้รายงานสนุกเกอร์เลยผมก็กำลังเคาะเหลี่ยมอยู่นะครับว่าจะเอาช่วงไหนดีก็ปรากฏว่าวันนี้เหมาะสมตามอารมณ์หมายเลยครับเพราะว่ามิ้งสระบุรีนะครับณัชชารัตน์วงศ์หฤทัยนักสอยคิวหญิงของเรานะครับสามารถคว้าแชมป์สะสมคะแนนโลกของผู้หญิงได้สำเร็จนะครับในการแข่งขันออสเตรเลียนโอเพ่นแบบชิงดำจนถึงลูกสุดท้ายเลยนะครับไฮไลท์ก็คงจะต้องไปติดตามดูที่ อย่างเป็นทางการผมคงไม่เอามาลงครับเพราะว่าถ้าผิดลิขสิทธิ์มาเนี่ยไม่มีใครช่วยผมได้ครับนอกจากการช่วยตัวเองนะครับแล้วรุ่นนี้เนี่ยโอ้ช่วยตัวเองไม่ไหวแล้วครับลืมไปหมดละทีนี้ว่ากันถึงเรื่องนี้นะครับนักสนุกเกอร์หญิงของไทยเราน้องมิ้งนะฮะเป็นมือหนึ่งของโลกณเวลาปัจจุบัน รอบชิงชนะเลิศเอาชนะเทวีสี่ตาครับนั่นคืออึ้งอองยี่นะฮะอึ้งอองยี่เนี่ยเป็นนักสอยคิวจากฮ่องกงแล้วก็เป็นจอมเก๋าอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะฮะ มิ้งชนะ 4-3 ครับในแมตช์ชิงที่ต้องลุ้นกันแบบเต็มแม็กซ์เลยก็คือ7เฟรมเล่นกันเต็มเลยนะครับแล้วก็ลุ้นจนถึงดำสุดท้ายนะครับก่อนที่เธอจะชนะไปคือในครั้งนี้เนี่ยมิ้งนำก่อนตลอดนะครับ 1-0 นะฮะ 85-37 โดนตีเสมอ 15-109 นี่โดน century break นะครับจากนั้นมิ้งขึ้น 2-1 ฮะก็ 61-42 โดนตีเสมออีกแพ้ไป 15-96 มิ้งขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง 38-36 ขึ้นแท่นที่ 3-2 นะฮะโดนตีเสมอ แพ้ไป 33-75 ต้องตัดสินกันในเฟรมสุดท้ายแล้วเฟรมสุดท้ายนี่เองฮะเราชนะในการชิงดำนะฮะ 69-58 นี่คือเส้นทางสู่แชมป์ของเธอต้องบอกว่ามหาโหดเลยนะครับเพราะว่าในรอบ แข่งขันในครั้งนี้เนี่ยมีรอบแบ่งกลุ่มต้องเล่นก่อนถึง6นัดนะครับระบบก็คือ2ใน3ก่อน จากนั้นเนี่ยก็เล่นในรอบ16คนรอบ8รอบรองแล้วก็รอบชิงนะฮะรอบแรกเนี่ย6นัดมิ้งชนะทุกนัดเลยนะครับชนะชารอนเบนสัน 2-0 นะครับชนะลินดารารี่ 2-0 ชนะไคลี่เบลลิงเกอร์ 2-0 ชนะไดเมริต 2-0 เช่นกันชนะคารี่เทียส 2-0 แล้วก็ชนะนักสนุกเกอร์จีนนะครับก็คือ ซื่อจุนหวู 2-0 นะครับเรานี่จับฉลากอยู่กับมือ wild card ออสเตรเลียทั้งนั้นนะฮะในรอบแรกหลังนั้นในรอบ16คนเนี่ยมาเจอกับไดนาสปริงจากออสเตรเลียเช่นกันมิ้งก็ชนะ 3-0 เข้าถึงรอบ8คนอันนี้เจอของแข็งหน่อยกับเจสสิก้าบูสแต่มิ้งก็ชนะนักสอยคิวจากแดนออสซี่ไปได้ 3-0 เช่นเดียวกันเท่ากับว่าลงแข่งขันเนี่ย8นัดแรกเนี่ยไม่เสียเฟรมเลยนะครับจนกระทั่งมาถึงรอบรองชนะเลิศเนี่ยมาเจอกับบยาไซขานซึ่งบยาไซขานเนี่ยเป็นนักสนุกเกอร์จากมองโกเลียแล้วทำผลงานได้อย่างน่าสนใจมาก มิ้งเอาชนะ 4-3 เฟรม <laughs> แล้วก็เข้าชิงชนะเลิศครับมาชนะอึ้งอองยี่นะครับ 4-3 ซึ่ง ประเทศไทยประสบความสำเร็จในการได้เหรียญทองกีฬาระดับเอเชียก็คือเอเชียนอินดอร์เกมเหรียญแรกก็มาจากสนุกเกอร์ประเภทหญิงนะซึ่งตอนนั้นเนี่ย อมรรัตน์อ่วมด้วงนะครับแอมร้อยครูนี่แหละหรือว่าแอมนครปฐมนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็คือวรัตนันท์สุภกิจธเนศที่เธอเพิ่งไปได้เหรียญทองจากการแข่งขันได้แชมป์โลกมานะในการได้แชมป์พูลมาเนี่ยนะครับเป็นคนเอาชนะอึ้งอองยี่นะฮะที่ เกาหลีใต้ผมไปทำข่าวเมื่อปี 2013 นะครับที่อินชอน ขณะเดียวกันมิงฮะคว้าแชมป์สนุกเกอร์ออสเตรเลียนโอเพ่นเนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ 2 ในอาชีพของเธอนะครับก่อนหน้านี้เธอเคยคว้าแชมป์ครั้งแรกเมื่อปี 2019 นะฮะแล้วก็ตอนนี้เธอคว้าแชมป์รายการสะสมคะแนนได้แล้ว 8 รายการ สิ่งที่น่าสนใจก็คือรายการแรกที่มิงได้เนี่ย1เริ่มนับ 1 จนถึง 8 เนี่ยก็คือที่ออสเตรเลียนโอเพ่นนะฮะเมื่อปี 2019 ก็ชนะอึ้งอองยี่คนนี้แหละ 4-2 จากนั้นก็ได้แชมป์ British Open ปี 2022 แล้วปีนั้นกระโดดไปเป็นแชมป์โลกเลยนะครับแชมป์หญิงโลกปี 2022 แล้วก็มาได้ในซีซั่นใหม่มาได้ Women Master นะครับแล้วก็ต่อด้วยเบลเยียมโอเพ่นในปี 2023 US Open ปี 2023 เหมือนกันแล้วก็ต้นปีก็ได้แชมป์เบลเยียมโอเพ่นนะครับเป็นสมัยที่ 2 ของเธอแล้วก็เป็นรายการที่ 7 นะฮะปี 2024 ซีซั่นนี้ ก่อนหน้ารายการนี้เนี่ยแข่งไปแล้ว 2 รายการปรากฏว่ามิงเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะครับตอนนี้เท่าว่า 3 รายการเธอได้แล้ว 1 รายการแชมเปี้ยนยึดมือหนึ่งของโลกแน่นอนรายการต่อไปน้องมิงจะเล่นที่ลอนดอนนะครับในศึก Women Master ที่ Frame Sport Bar อังกฤษสหราชอาณาจักรนะครับจะแข่งขันวันที่ 22 ถึง 24 พฤศจิกายนนี้นะครับสำหรับมิงเนี่ยปัจจุบันอายุ 24 ปีแล้วนะครับกำลังจะครบเบญจเพสในวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้นะครับตามเชียร์กันต่อครับสนุกเกอร์ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมทำให้กับทุกท่านได้ดูครับเพราะว่าทำข่าวสนุกเกอร์มาตั้งแต่ปี 1998 อาจจะไม่นานเท่าไหร่ 26 ปีเอง <laughs> กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับขอบคุณน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์และขนมปังฟาร์มเฮาส์ไว้ณโอกาสนี้ด้วยจ้าสวัสดีครับ สุดยอดไปเลย BeeLamsingTV นำเสนอโดยขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น www.beelamsingtv.com ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกไอ้ทิศ ตะลุยแดนอังกฤษ เขียนบันทึกเจาะลึกเอกลักษณ์ และอัตลักษณ์จากยอดปัจเจกบุคคลแห่งแอนฟิลด์ บีแหลมสิงห์กันใจเสนอ หนังสือบอลฉบับสตอรี่สีแดงเล่ม 3 From Kop End to Kop End อัจฉริยะต้องบันทึก สั่งจองวันนี้ที่ Line Official @beelamsing Inbox Facebook บีแหลมสิงห์แฟนเพจ หรือโทร 095 987 4141 จองได้เลยนะจ๊ะ อ่านวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> อ่านอีกนะพิทิศเอ้ย ชมสดครบทุกแมตช์ความคมชัดระดับ HD ไม่พลาดทุกการแข่งขัน ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซีซั่น 2024 ถึง 2025 ที่ TrueVisions Now สมัครได้แล้ววันนี้ สามารถคลิกลิงก์ที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลย